มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับที่อู่ใหม่ Shock Point นะครับแล้วตอนนี้คือเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเบนซ์กันดีกว่านะครับไปดูกันดีกว่าว่าที่อู่ใหม่มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวให้เบนซ์พาทัวร์กันนะครับ
ก็เนี่ยครับก็จะมีโช้ค
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีทั้งโช้คทั้งเบรกอันนี้ก็จะเป็นชั้นโช้ค
ก็คือมีทุก step เลย
ใช่โซนแม็กยางคือแม็กเราอาจจะยังมีโชว์ไม่เยอะแต่ถามว่าลูกค้าที่มาทำนี่เนี่ยอยากได้แม็กยางอะไรเงี้ยทักคุยกับเราในไลน์เลยเดี๋ยวเราเตรียมไว้ให้ได้หมด
เห็นที่พอนั่งเสร็จปุ๊บก็จะเห็นวิวน้ำตก
ใช่ครับเนี่ย
ใช่ไหม
ชิวๆเลยครับผม
เขาเรียก landscape ไหม landscape แบบสวยงามมาก
ใช่ครับ
คือที่อู่ต้องบอกเลยว่าตกแต่งธรรมชาติเนี่ยรอบอู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่จริงๆเขาจะมีอาหารดูแล
ใช่
จริงๆตั้งแต่ที่เก่าแล้วก็จะมีอาหารมาคอยเสิร์ฟตอนกลางวัน
เจอประจำมาไกลๆเขาก็จะมานอนรอที่โรงแรมเลย
ค้าง เรารู้ไหมโรงแรมแถวนี้มีตรงไหนบ้างอะไรยังไง
รู้ครับก็คืออย่างมันรุ่นอะไรเนี่ยจะถนัดไม่ใช่
ถนัด
คือหนุ่ม
ลุงโตไปทำหน้ามาใช่ไหม
ตอนนั้นหนุ่มๆครับ ป่าไปเที่ยวอินเดียครับ
อ๋อ
โช้คว่า setting แบบนี้ feeling จะจ่าย feeling ออกมาแบบไหนครับ
ครับ
คืออย่างตัวควบคุม dyno คือบอสนี่แหละครับจริงๆบอสจบวิศวกรรมยานยนต์โดยตรง ใช่ครับเป็นศูนย์ service โช้ค Profender ที่ถูกแต่งตั้งตรงจาก Profender เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะ
โอ้
คืออะไหล่ทุกชิ้นก็คือเรามีครบหมด
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับที่อู่ใหม่ Shock Point นะครับต้องบอกเลยว่าตะกี้เราแค่แอบเอารถไปจอดด้านหลังแป๊บเดียวนะครับกลับมาด้านหน้าตรงนี้รถเต็มอู่หมดแล้วนะครับเรามาถึง8โมงนะครับตอน8โมงเนี่ยมีรถตะกี้เนี่ยขึ้นห้อยอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้คือเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับเบนซ์กันดีกว่านะครับไปดูกันดีกว่าว่าที่อู่ใหม่มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวให้เบนซ์พาทัวร์กันสวัสดีครับเบนซ์
สวัสดีครับผม
โอ้โหมาตั้งแต่8โมงรถทำไมมันเยอะขนาดนี้ครับผม
โอ้ จัดฉากเตรียมถ่ายคลิปพี่เอ็ม
ตะกี้ตอนคุยอยู่ในรถอะคุยกับพี่เปิ้ลอยู่ว่าเฮ้ยอยากรู้เหมือนกันว่าเห็นเบนซ์ไลฟ์ตอนเช้าตลอดเลยว่ารถเยอะตั้งแต่7โมง8โมงลูกค้ามารออยากรู้ว่าจริงเปล่าวันนี้เลยรีบมาแต่เช้า
รีรันหรือเปล่า
เฮ้ยของจริงคือตะกี้เรามาถึงประมาณสักก่อน8โมงนิดนึงเราเห็นแล้วมีรถเริ่มขึ้นหอยตอนนี้8โมงกว่าผมแค่ไปจอดรถเตรียมอุปกรณ์แป๊บเดียวกลับมาโอ้โหเต็มหอยหมดแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหลูกค้าส่วนใหญ่เรามาจากที่ไหนบ้าง
ใช่ครับ ไกลๆต่างจังหวัดก็เยอะเนาะอย่างคันแรกเมื่อเช้าเขามาตั้งแต่6:30อ่ะ
ครับ
มาจากน่าน
เช้าสุดปกติของเรามีกี่โมง
คือจริงๆเราเริ่มทำรถประมาณ7 โมงเช้า
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้มากัน7 โมงเนาะบางทีก็มาตั้งแต่6:30อ่ะ
เผื่อเวลามา
ใช่ครับ เจอประจำมาไกลๆเขาก็จะมา นอนรอที่โรงแรมเลย
ค้าง เรารู้ไหมโรงแรมแถวนี้มีตรงไหนบ้างอะไรยังไง
รู้ครับก็คืออย่างมันรุ่นอะไรเนี่ยจะถนัดไม่ใช่
ถนัด
คือรู้ก็คือเราจะมีโรงแรมประจำที่
ของเรา
ของลูกค้า
อ๋อ
ที่เราไปนอนประจำไม่ใช่ก็คือจะมีเอาจริงจะมีโรงแรมประจำที่เอาไว้ให้ลูกค้ามานอนอยู่แล้วใช่ครับผม
อ๋อ ก็เลยทำให้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถโทรมาคุยกับทาง Shock Point ก่อนได้
ใช่ครับ
จะได้มีการชี้เป้าให้ว่าโรงแรมใกล้ๆอยู่ตรงไหน
ใช่จองโรงแรมก่อนเลยใช่ครับผม
นะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาถ่ายอู่ใหม่
ใช่ที่มารีวิว
อลังการมากอู่เราตรงนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ ประมาณ2 ไร่ครับพี่
เต็มเลยเหรอเต็มพื้นที่เลย
จริงๆเราสร้างอู่ก็อยู่ประมาณไร่กว่าๆ10 ช่องบริการ
10 ช่องบริการ คือทำรถได้ครั้งละ 10 คัน
แต่เราจะรับจริงๆรอบละ 5 คัน
ครับ
เราจะเผื่อไว้อีก 5 ช่องเผื่อแบบว่ามีความคลาดเคลื่อนความช้าเงี้ยเราจะได้มีหอยเอาไว้แบบรองรับรถ ก็คือเราจะรับเต็มที่รอบละแค่ 5 คัน
ครับเดี๋ยววันนี้พาทัวร์หน่อยดีกว่า
ใช่ครับ
อยากรู้มากเลยว่าจริงๆ อู่ใหม่เรามีอะไรบ้าง เพราะปกติมาก็จะมาแต่โซนนี้
ใช่ครับ
จริง ๆ เห็นบอกว่ามีโซนบริการโซนรองรับอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ เอาโซนไหนก็ดีนะ
แล้วแต่เบนซ์เลยต้องพาทัวร์แล้ว
ใช่ครับผม
ครับ
ก็อันนี้คือโซนที่แบบลูกค้าเข้ามาครับ อันนี้บรรยากาศแบบ
ครับ
real ๆเลยเนาะก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ รถเนี่ยครับเนี่ยให้ดูแบบเนี่ย
อ๋อ
อย่างคันนี้เวลาพี่เขาเข้ามาปุ๊บเขาก็จะมาให้ข้อมูลรายละเอียดก็คือ
ครับ
เด็กจะถามรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการรับรถว่าทำอะไรเปลี่ยนโช้คทำช่วงล่างหรืออยากได้ feeling แบบไหน เพราะรถตกแต่งแบบไหนอะไรเงี้ย
อารมณ์เหมือนมาหาหมอพอมาหาหมอเนี่ยต้องเข้าไปเคาน์เตอร์แรกก่อน
ใช่ครับ ซักประวัติ
ซักประวัติ อันนี้คือเป็นการซักประวัติก่อนเลย
ใช่ ใช่ครับผมใช่
ต่อจากตรงนี้ซักประวัติเสร็จไปไหนต่อ
ต่อจากซักประวัติเสร็จสมมติว่าพี่เป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนาะ
ครับ
step ต่อไปที่เราจะพาไปก็คือ หลักๆที่ Shock Point เราก็จะขายโช้คเป็นหลัก
ครับ
เราก็จะไปนี่ครับ ส่วนโชว์สินค้า แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะมาเจาะว่าโช้ค Profender ครับ
ครับ
แต่ละตัวมีอะไร อันนี้ลูกค้านะครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ <laughs> ลูกค้าแวะมากินกาแฟเนี่ยครับพี่แอน Runstop ครับ
นะครับ
ก็เนี่ยครับก็จะมีโช้ค
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีทั้งโช้คทั้งเบรกอันนี้ก็จะเป็นชั้นโช้ค
ก็คือมีทุก step เลย
ใช่
ตั้งแต่ตัว mono 2.0 sub tank
OEM ก็อันนี้เรื่องโช้คแล้วก็มีเบรก ใช่ครับ
นี่ ก็จะมีจาน Run Stop นะครับจานขยาย
ใช่ครับ ใช่ผ้าเบรก Nexzter อะไรเงี้ยผม
ครับเฮ้ย
ก็เอามาโชว์
โช้คมอเตอร์ไซค์ก็มี แล้วบริเวณนี้จริงๆก็คือเป็นบริเวณของการรับลูกค้าถูกปะ
มี ใช่ครับเนี่ยก็จะลูกค้าก็จะนั่งรอชิวๆคือเดิมอู่เก่าเรารู้สึกอายเนาะว่าแบบที่นั่งเรา
โอ้โห แคบ
ที่นั่งเราไม่พอแต่ตอนเนี้ย
คือลูกค้าต้องไปหาที่นั่งกันเองตามใต้ต้นไม้โขดหินอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ <laughs> จริง ที่พูดแบบเห็นภาพแบบสมัยก่อนเลยนะ
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่มีเวลามาดูแลเรา
ใช่ครับ
ส่งรถเสร็จปุ๊บก็ต้องหาที่นั่งกันเองอะไรยังไงเฮ้ยแต่จริงๆเขาจะมีอาหารดูแล
ใช่ ใช่
จริงๆตั้งแต่ที่เก่าแล้วก็จะมีอาหารมาคอยเสิร์ฟตอนกลางวัน
นี่ครับไม่อยากจะบอกเมื่อเช้าครับมาไม่ได้เดินมาที่อู่ก่อนนะเข้าครัวกินข้าวก่อนนะเลยครับ
จริงๆจริงๆไม่ใช่อะไรที่เรามาเปิดคลิปเสร็จปุ๊บแล้วรถเพิ่มขึ้นเนี่ยที่บอกว่าแอบไปจอดรถอะไม่ใช่นะแอบไปกินข้าว
กิน
<laughs> นะครับ
ข้าวขาหมูแม่ครัวอะไรอยู่เมื่อเช้า
โอ้ยแล้วประเด็นคือวิวดีมากนี่คือบรรยากาศที่พอนั่งเสร็จปุ๊บก็จะเห็นวิวน้ำตก
ใช่ครับเนี่ย
ใช่ไหม
ชิวๆเลยครับผม
เขาเรียก landscape ไหม landscape แบบสวยงามมาก
ใช่ครับ
คือที่อู่ต้องบอกเลยว่าตกแต่งธรรมชาติเนี่ยรอบอู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ครับ
นะครับนอกเหนือจากตรงนี้มีตรงไหนอีก
เดี๋ยวพาไปดูส่วนนี้ครับ ต่อไปอันนี้คือห้อง service โช้คจริงๆมันเป็นห้องที่พี่เอ็มคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะ
ใช่ปกติเข้ามาคุยกับป๋าก็จะคุยในห้อง service โช้ค
ใช่ครับ แต่อันนี้เราจะพาไปดู
สิ่งที่ไม่คุ้นเคยก็คืออันนี้เป็นห้องใหม่
นี่ครับ นี่เป็นระบบสัมผัสด้วยเห็นปะ
อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นห้อง service โช้ค
โอ้โห ตอนดูในรูปอ่ะ เอาจริงๆนะ ใหญ่มากกว้างมาก
ใช่
ผ่านไปไม่กี่เดือน
รกเหมือนเดิม
เต็มหมดแล้ว
ใช่ใช้คำว่ารกเหมือนเดิม
เออโอ้อันนี้ก็คือเป็นห้อง service แล้วปกติเมื่อก่อนจะมีโต๊ะป๋าโต๊ะเดียว
ใช่
ตอนนี้แยกสองโต๊ะแล้ว
สามโต๊ะด้วยเห็นไหมวันนี้ปาไม่อยู่แล้วนี่มือเดียวทีมเรา CEO เรา
นี่วันนี้ผม
ลุงโตลุงโตตอนหนุ่มๆเออลุงโตตอนหนุ่มๆครับ
เออลุงโตไปทำหน้ามา
ป่าไปเที่ยวอินเดียครับ
อ๋อ
อันนี้บอส
ครับ
บอสอันนี้ก็เป็นน้องชายคนเล็กประจำตระกูลชวสิน
อ่า
ใช่แล้วก็มีพี่แบงค์อันเนี้ยก็คือถ้าป๋าไม่อยู่ก็จะเป็น 2 คนนี้
ครับ
คือสูตรทั้งหมดมันจะอยู่ใน iPad อ่ะบอสลองเปิดดูคร่าวๆว่าเนี่ยคือสูตรทั้งหมดแบบ คืออย่างรถหนึ่งคันเงี้ยสมมติเป็นอยากได้ feeling ไหนแบบโจทย์ลูกค้าเป็นไงสูตรมันจะอยู่ใน iPad หมดแล้วครับ
ผมจำได้เมื่อก่อนเนี้ยป๋าจะมีเป็นสมุด
เออใช่
แล้วก็เปิดเปิดเปิด
ใช่ใช่
ตอนนี้รวมอยู่ใน iPad แล้ว
ใช่ครับนี่ครับก็เนี่ยก็จะมีสูตรแบบละเอียดเลยนะครับ
สุดยอดก็คือตรงเนี้ยทุกคนก็จะมีสูตรตรงนั้นที่ป๋า
ใช่
ได้คำนวณไว้
ใช่ครับ
เพื่อเป็นสูตรแบบพื้นฐานมาตรฐาน
แล้วก็จริงๆเรามี dyno โช้คด้วย ก็คือเป็นการแบบเรียนรู้ว่าแบบโช้คว่า setting แบบนี้ feeling จะจ่าย feeling ออกมาแบบไหนครับ
ครับ
คืออย่างตัวควบคุม dyno ก็คือบอสนี่แหละครับ
อ่า
จริงๆบอสจบวิศวกรรมยานยนต์โดยตรงใช่ครับ
โหเรียกง่ายๆว่าจริงๆเราก็มีครบนะมีการตลาด
ใช่ครับ
มีวิศวะ มีป๋าเป็นคนเป็นนักแข่งคอย test
ใช่ยังมือเซ็ตจริงๆตอนนี้จริงๆที่ร้านก็มี 3 คนพี่แบงค์บอสแล้วก็ป๋าครับ
นะ
ใช่
ครับหลักๆเลยจุดเนี้ย2จุด3จุดเนี้ยก็คือเป็นจุดของการเซตตัววาล์ว
ใช่ครับ
เป็นหลักเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งประกอบนี่ฝั่งนี้จริงๆก็เป็นฝั่งในส่วนของการ service แล้ว
ใช่ครับ
นะครับฝั่งนี้ก็คือเซตเสร็จปุ๊บมา service ประกอบอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับถ่ายน้ำมันเปลี่ยนอะไร
ครับ
เปลี่ยนชิ้นส่วนเปลี่ยนแกนเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียหายเหมือนโช้คเราใช้ไปเก่าๆน้ำมันเริ่มเสื่อมเงี้ย
ครับ
ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันได้เลย
คือเอาง่ายๆไม่จำเป็นที่เฉพาะจะต้อง set feeling ใหม่
ใช่ครับ
ใครที่ feeling เดิมดีอยู่แล้ว
ใช่
โอเคกับโช้ค Profender อยู่แล้ว แต่พอถึงเวลาที่ต้อง maintenance
อ่ะ
ถึงเวลาเราก็มาทำที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ จริงๆเราเป็นศูนย์ service โช้ค Profender ที่ถูกแต่งตั้งตรงจาก Profender เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะคืออะไหล่ทุกชิ้นก็คือเรามีครบหมด
จริงๆ ถ้าเกิดเราเท้าความไปตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนที่เรามาเนี่ย จริงๆ ที่ Shock Point ก็แทบจะเป็นที่แรก ๆ ในประเทศไทยที่เซ็ตโช้ค Profender อยู่แล้ว
น่าจะในรถบ้านนะน่าจะเป็นที่แรกครับผมใช่ครับ
นะ เออ ก็ถือว่าแบบถือว่าทำมาก่อนคนอื่นเขาแล้วอะนะครับ
ใช่
แล้วปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถที่จะเซตใหม่ได้overhaul ได้นะครับ เพราะว่าเขาเรียกอะไรเรามีครบหมดเลย และอย่างถ้าเป็น sub tank เอามา maintenance ค่าใช้จ่ายจะอยู่ต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
อย่าง sub tank นะ เริ่มต้นอยู่ประมาณ1,500ไม่เกิน 2,000 บาท
ต่อหนึ่งต้น
ต่อถึงต้นครับ รวมถอดใส่รวมใส่ที่รถเลยนะครับ
อันนี้คือไม่เกิน 2,000 เนี่ย คือหมายถึงว่าสมมติมาเฉพาะสภาพช้ำๆเลย
แกนเสียเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2,000 ใช่ครับ
คือถ้าหนักจัดก็คือเปลี่ยนแกน
ใช่ครับคือโช้คอะ เจอกระบอกคดอะกรณีเดียวเลย
ครับชน
ชนมาใช่
อันนั้นคือทำอะไรไม่ได้แล้วจบ
ใช่แล้วทำอะไรไม่ได้คือใช่คือ
เปลี่ยนอย่างเดียว ดูเหมือนแพงแต่ไม่แพงนะเพอโช้คชุดหนึ่งเนี่ยจริงๆก็ 3-4 หมื่นถูกไหม
อันนี้ 30,000กลางๆนะ Profender ตอนเนี้ยทัดแทงนะให้ต้นละ2,000เลยเต็มราคาเต็ม8,000นะ
ใช่ไหม 8,000แต่จริงๆเราวิ่งประมาณ 4-5 ปีถึงจะเปลี่ยนรอบถึงจะเจอวนรอบหนึ่ง
ใช่ใช่จริงคือก็เหมือนแบบได้ feeling โช้คกลับไปใหม่แค่ body โช้คมันเก่าแค่นั้นเองครับผม
แล้วมารอบนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วไวเพราะว่ามีคนเซตในเรื่องของลูกสูบ3คนโหแล้วแบบดูเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างนี่คือแบบ
คือ
เก็บไว้แบบว่าเป็นระเบียบมากเลยนะมีบอกหมดเลยว่าอะไรยังไง
ใช่ อันนี้คือถ่ายแบบ real ๆไม่ได้จัดฉากเลยนะ
เออ
ช่างที่ service โช้คในห้องเนี้ยก็จะเป็นอยู่กับเรามาตั้งแต่เปิดอู่แรกๆเลยก็คือมีความชำนาญในการ service โช้คอยู่แล้วใช้อยู่กี่ปีนะ ใช่อย่างน้อย6 ปีใช่
6 ปี เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเลยนะที่เราเห็นเลยคือส่วนใหญ่ที่เรามาทุกครั้งอ่ะจะเป็นหน้าเดิม
ใช่ช่างก็สนิทกับพี่เอ็มแล้ว
ส่วนใหญ่จะแบบไม่ค่อยได้มีคนใหม่เข้ามาหรือว่าไม่ค่อยได้อะไรก็คือเน้นคนที่มีประสบการณ์
ใช่ ใช่ ใช่ครับคืออย่าง
นะครับมีห้องไหนอีกที่อยากจะพาเราไปดู
ตอนนี้ก็มีโซนใหม่คือแม็กยาง
ครับ
ใช่เพราะว่า
อยู่ที่นี่เลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก็อีกโซนหนึ่งของเราพีเอ็มคือแต่อันนี้ยังเป็น shop เล็กๆอยู่เนาะเพราะว่าเอาจริงเพิ่งทำ
ครับ
มันก็จะเป็นโซนแม็กยางคือ แต่ถามว่าจริงๆแม็กเราอาจจะยังมีโชว์ไม่เยอะแต่ถามว่าลูกค้าที่มาทำนี่เนี่ยอยากได้แม็กยางอะไรเงี้ยทักคุยกับเราในไลน์เลยแต่เราเตรียมไว้ให้ได้หมดเลย
เห็นมีทุกวันเลยอะอย่างน้อยเราเปิดมาเนี่ยตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยเราไม่ได้มีขายล้อยางแน่นอน
ก็มีแน่นอนช่วงนี้ครับ
แล้วยางคือมีครบมากเลยนะเราเห็นเลยมีตั้งแต่ตัว โตโย
โตโยฮันคุก
ฮันคุกหลิงหลง
หลิงหลง BF
BF
มิชลิน
มิชลิโหเรียกว่าง่ายๆครบแล้วแหละของยางของ
ใช่
SUV รถกระบะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็พยายามหามาให้ครบถ้าพี่ๆชอบลายไหนเงี้ยก็แบบทักมาคุยกับเราในไลน์ได้เลยไปหา save รูปมาเดี๋ยวพยายามหาให้ทำราคาให้
ครับ เพราะเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแม็กที่แบบว่าเป็นตัวขายดีอยู่แล้วอย่าง Evo Cross
ใช่ครับ
นะครับมีLenso MX ใช่ไหมมีตัว KMC
แล้วก็เบลเล่อะไรเงี้ย
มีเบลเล่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยชอบอันนี้ป่ะดูไปดูมามันก็ดูสวยนะ
เฮ้ยสวยอันเนี้ยจริงๆวีโก้วีโก้พี่
โหแล้วในห้องนี้จริงๆก็คือเป็นห้องแบบโชว์รถจริงๆไม่ได้กะจะขายล้อยางเห็นบอกว่าจะขายล้อยางที่อู่เก่า
ใส่วีโก้ ใช่ครับ ใช่กันยากอ่ะสมมติว่าจะมาเปลี่ยนแล้ววิ่งไปดูอู่เก่าอะไรเงี้ยก็เลยรวมไว้ที่นี่เลย และอีกสักพักผมว่าผมจะเอารถออกให้หมดเลย
อ๋อ แล้วที่นู่นเอาไว้ทำอะไรอ่ะอู่เก่า
กองยางครับเพราะว่าเราสต็อกค่อนข้างเยอะเลย
กองยาง อ๋อตอนนี้คือเราสต็อกเองแล้ว
บอกเลยว่าให้ราคาเด็ดแน่นอนเพราะเราสต็อกเยอะ
อ๋อ
นี่แล้วก็โซนสำคัญที่แบบลูกค้าต้องมาเช็คอินครับ
เฮ้ยเอาจริงๆคือมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือยังไงก็ไม่มีแบบนี้แต่ที่เก่าเราก็มีคาเฟ่เล็กๆอันนี้อารมณ์อเมซอนเลยนะ
ใช่แต่มันเล็กมากที่เขา ใช่ครับ
เฮ้ยไปดูกัน
ไป นี่ครับ
โอ้โหอลังการแท้
อันนี้โซนคาเฟ่ครับ
อันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแฟรนไชส์มาหรือว่าเราจัดการทำเองหมดเลย
อีกหน่อยเราจะขายแฟรนไชส์ Shock Point คาเฟ่แล้วครับผม
<laughs> เฮ้ยคือรูปแบบดีไซน์สวยงามคือแบบเหมือนซื้อแฟรนไชส์มาเลยอะ
<laughs> ก็คือจัดการเอง ใช่ครับ คือเราชอบไปกินกาแฟ แบบคาเฟ่สวยๆเราก็เลยทำไว้ที่อู่
ครับไปกับใคร
<laughs> พี่จะถามอย่างนี้ดิพี่ถามผมตั้งแต่เรื่องโรงแรมแล้วนะใช่
รู้อันนี้คือตรงเนี้ยก็คือเป็นโซนของคาเฟ่
ใช่ครับผม
มีกี่ชั้นมีชั้นเดียวหรือยังไงตรงนี้แค่นี้
คือเอางี้เป็นบาร์กาแฟแต่ชุดห้องรับแขกหญิงด้านบนครับไปเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ข้างบนมีมุมเซอร์ไพรส์สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านแล้วก็เด็กๆเดี๋ยวพาไปดู
มีอีกเหรอ คือทีแรกอะเราเห็นบันไดแต่เราไม่รู้ว่าห้องข้างบนคืออะไร
ใช่ครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับเห็นเขาอันนี้คือบรรยากาศเลี้ยวๆไปนะ
นี่ต้องขออนุญาตลูกค้าด้วยก็คือจริงๆนี้เป็นห้องรับรองลูกค้า
ขออนุญาตครับ ใช่แล้วนี่ห้องเด็ดนี่ห้องนี้ เปิดไงวะเปิดห้องเด็กไม่เป็น นี่ถ้าใครพกเอาเด็กๆมา
คือแบบไม่ต้องห่วงว่าลูกแบบจะลกกลับบ้านหรือไงมีของเล่น
ใช่ครับเนี่ยครับ ผมเจอปัญหาเยอะมากคือพอเอาเด็กๆมาทำรถที่ร้าน
ครับ
รถเสร็จแล้วเด็กๆไม่ยอมกลับ
เล่นแล้วไม่อยากกลับแล้วเฮ้ยคือดีอ่ะคืออย่างว่าแหละลูกค้าส่วนใหญ่ของ
<laughs> ใช่เล่นแล้วใช่
Shock Point เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าสไตล์ที่เป็นครอบครัว
ใช่เราทำรถครอบครัวเป็นหลักเนาะก็จะเป็นแบบมาเป็นครอบครัว
สมัยก่อนเราก็จะเอาใจแฟนก่อนเพราะว่าผู้ชายมาก็ต้องเอาใจแฟนมีคาเฟ่ให้แฟนเสร็จปุ๊บพอเริ่มหลากหลายมากยิ่งขึ้นเขาเริ่มมีลูกต้องรองรับลูกเขาด้วย
ใช่ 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 ใช่ครับ <laughs> เนี่ยครับก็จะเป็น feel ประมาณนี้
<laughs> นะครับ แสดงว่ามาที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะอยู่ในห้องด้านหน้าเราก็สามารถมาอยู่ในห้องฝั่งนี้ได้อีก
ใช่ครับก็คือเนี่ยเป็นคาเฟ่คือเราก็จะมองเห็น
ครับ
รถที่เราทำแล้วก็เอาเด็กๆมาก็มาอยู่ในห้องนี้ได้ครับ
ใครอยากอยู่บรรยากาศแบบสไตล์เปิดก็อยู่ด้านล่าง
ใช่ครับ
ใครอยากอยู่ห้องแอร์เย็นๆก็มาอยู่ที่นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วถามดีกว่าเมื่อก่อนเนี้ยก็คือเรื่องโช้คหลักๆเลยพอโช้คเสร็จปุ๊บก็ขยับมาจานเบรก
ใช่
จานเบรกเสร็จปุ๊บก็มีลูกหมากเท่าที่เราเห็นมา
ครับผม
ตอนนี้มีล้อมียาง
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมตอนนี้
จะโฟกัสว่าเป็นศูนย์ service ช่วงล่างดีกว่าก็ประมาณนี้แต่คือเราทำสิ่งที่มีให้ดีที่สุดแบบพูดงี้ดีกว่าพี่ณเวลานี้เราไม่ได้มีแค่ลูกหมากเทียบแท้เรามีกระทั่งลูกหมากแท้
ครับ ครับ อ๋อ
ผ้าเบรกเราก็มีให้เลือกแต่พันกว่าบาท
ครับ
จนถึง3,000กว่าบาทเรามีตั้งแต่เกรดธรรมดาจนถึงเกรดพรีเมียมจานเดิมใบละพันจนถึงจานแต่งจานขยายอะไรเงี้ยก็คือเข้ามาจบเรื่องช่วงล่างที่เราได้เลย
มี ใกล้เคียงศูนย์บริการแล้วนะ
ใช่คือเราไม่อยากใช้ feel ว่าเราเป็นร้านแต่งเนาะเราอยากจะใช้ feel คำว่าเราเป็นอู่จาก concept เดิมที่ชื่อว่าอู่เล็กๆที่เรียกว่าบ้าน
จริงว่าตอนนี้ยังใช้คำนั้นอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่คือต่อให้ร้านเราใหญ่ขนาดไหนเราก็ service โช้ค maintenance โช้คมันก็คือการทำงานในระบบอู่เนาะ service ช่วงล่างประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ ใครอยากที่จะเบิกอะไรอยากที่จะทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างทำได้หมด
ใช่ครับที่เนี่ยมันจะเป็นการนัดคิวก่อนเนาะก็ทักมาใน
ครับ
Line ID Line @shockpoint เช็คราคาของทุกอย่างได้ก่อนทั้งหมด คุยกันจบในไลน์แล้วก็นัดวันเข้ามาทำได้ครับ
ง่ายสุดนะผมบอกเลยว่าตอนนี้เบอร์โทรศัพท์แต่ละเบอร์เนี่ยบางทีก็จะแบบชน
นี่ระหว่างถ่ายคลิปเนี่ยมันน่าจะไม่ได้รับเป็น10เบอร์ใช่ครับผม
ใช่ไหม คือเพราะว่าตอนนี้คือด้วยกระแสของ Shock Point แรงมากตอนนี้ก็เลยแบบว่าทำให้โทรศัพท์เนี่ยอาจจะชนแต่ถ้าไลน์เนี่ยเข้ามาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวสักพักแอดมินก็จะอ่าน
พิมพ์ทิ้งไว้ ใช่
นะครับแล้วก็จะตอบไปช่องทางที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ก็น่าจะเป็นไลน์
ใช่ครับ
มาถึง Shock Point ครับไม่มาโซนนี้ไม่ได้นะครับโซนนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นโซนที่มีโช้คครบครันของโชว์รูมเราเลย
ใช่ที่มีขายอยู่ที่ร้านเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นแบบตัวใหม่สุดของ Profender ที่จะมีตอนนี้แหละ
ก็คือเป็นในเขาเรียกว่าเป็นยุคปัจจุบันเป็นซีรีส์ปัจจุบัน
เป็นซีรีส์ปัจจุบันที่ Profender มีจำหน่าย
รวมถึงเป็นซีรีส์ในอนาคตด้วย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าแบบเรียกง่ายๆว่าอันนี้ครอบคลุมในรถ SUV รถกระบะของในประเทศไทยทั้งหมดแล้วแหละ
ใช่ครับค่อนข้างครอบคลุมแหละ
นะครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลา
ชุดไหนดีราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้คือเป็นปัญหาหรือเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยจะชอบถามมันเข้ามาเลยว่าเวลาเปลี่ยนโช้คด้วย
ใช่
Profender เนี่ยมีซีรีส์เยอะเยอะแยะมากมาย
เยอะเยอะมาก
ก็เลยอยากรู้ว่าจะเล่นชุดไหนดีแล้วเริ่มต้นยังไง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยทำคลิปกันไปแต่นานแล้ว
โอ้คลิปนั้นแหละเป็นแสนวิวนะ
ใช่
ใช่นานมากแล้วผม
มาเดี๋ยวรอบนี้เรามารื้อฟื้นกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเป็นชุดเริ่มต้นของ Profender ที่ Shock Point นะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ชุดไหน
ใช่ครับ
เราเริ่มก่อนดีกว่าชุดไหนเป็นชุดเริ่มต้นของ Shock Point
ถ้า Shock Point โช้คตัวแรกเลยคือตัว monotube อะครับใช่บอกราคาก่อนได้อย่างราคากลาง Profender จะอยู่ประมาณ 19,200แต่ถ้าเป็นราคา Shock Point คือโช้คที่ Shock Point จะแพงกว่าที่อื่นอยู่ประมาณ 1,100 ถึง 1,500 เหตุผลที่แพงอันนี้ขอไม่พูดในคลิปใครอยากรู้ให้โทรมาถาม
ครับ
เดี๋ยวจะบอกเป็นราคากลาง Profender ก่อนนะ
ครับ
ราคากลาง Profender อยู่ 19,200 ตัวนี้
ทีนี้อยากรู้ว่าทำไมเราถึงเริ่มต้นที่ตัวนี้เพราะจริงๆ Profender จะมีตัวเหลืองด้วยที่เป็น twin tube อันนี้เป็น monotube ทำไม Shock Point ถึงเริ่มต้นที่โช้ค monotube เพราะเราเริ่มต้นแบบนี้มานานมากแล้วนะ
ใช่จริงๆเราขาย monotube มาตั้งแต่วันแรกที่เปิดอู่และเป็นชุดเริ่มต้น
ครับ
คือในมุมมองเราว่า monotube อะครับมันจ่าย feeling ได้ดีกว่า twin tube เยอะที่สำคัญในมุมมองเราคือมันรื้อเซ็ตรื้อ service ได้ คือถามว่าอย่างโช้คหนึ่งต้นอย่างเงี้ยสมมติว่าคนที่อายุเยอะขับรถช้าๆอยากได้โช้คนุ่มๆแต่ถ้าเอาโช้คนุ่มๆเนี่ยไปใส่ในคนที่ขับรถซิ่งเน้นขับเร็ววัยรุ่นสายซิ่งชอบมุดเขาก็จะไม่ชอบ
ครับ
ไอ้หนูไอ้หนูดีไปไอ้เหี้ยไอ้หนู
ไอตัวเริ่มต้นตั้งแต่ตัว monotube เนี่ยถ้าเป็นที่ Shock Point อ่ะคนที่เข้ามาทำรถที่ร้านอ่ะสามารถมาเลือก feeling หลักๆได้ว่าโจทย์การใช้งานแบบไหนคือเหตุผลแรกในการขายตัว mono เราคือรื้อเซ็ตรื้อ service ได้ ใช่แล้วก็อย่างเทรนในปัจจุบันพี่เอ็มเห็นไหม
ครับ
อย่าง Fortuner GR พี่รู้ว่าเป็นระบบโช้คแบบไหน
ตัว GR Sport ก็คือเป็น monotube
ใช่
ครับ
หรือเอาเปรียบเทียบง่ายอย่าง Ford FX4 Ford Raptor ระบบโช้คพื้นฐานมันก็คือ monotube หมดแล้ว
ใช่เรียกได้ง่ายว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถที่สเปคเนี่ยเขาให้สเปคมาสูงหน่อยหรือว่าเป็นตัวท็อปของแต่ละค่ายเนี่ยปัจจุบันก็จะเปลี่ยนจากโช้คธรรมดาเป็น monotube หมดเลย
ใช่คือถ้าพูดแบบง่ายๆคือ monotube มันจ่าย feeling ได้ดีกว่า twin tube ถามว่ามันทำได้นุ่มกว่า twin tube ไหมทำได้นุ่มกว่า
ครับ
แต่มันได้นิ่งกว่า twin tube ใส่โช้ค monotube แล้วจะแข็งอันเนี้ยเป็นความเข้าใจที่ผิดเราสามารถเซตให้นุ่มนุ่มแบบนุ่มสุดๆเลยก็ได้
ครับ นุ่มกว่าก็ได้
ใช่หรือนิ่งแบบรถแข่งก็ได้ในโช้คต้นเดียวกันนะครับ
ที่เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าจะสามารถเซตได้เป็นเฉพาะคันเฉพาะคน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็จะได้คำตอบ2คำตอบเลย ว่าทำไมถึงเลือกเริ่มต้นที่ monotube เพราะหนึ่งเลย
ใช่ครับ
monotube เนี่ย feeling ดีกว่าเซตได้นะครับแล้วก็คำตอบที่
ใช่
2 คือว่าทำไมถึงแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา1,000ถึง1,500ก็เพราะว่าของเราอ่ะเซตเฉพาะคัน
ใช่ครับเรามันมีเหตุผลอื่นอีกไว้หลังไมค์อันนี้ก่อนเป็นหลังไมค์
นะครับใครอยากรู้อะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามที่ทาง Shock Point ได้
ใช่ครับผมโอเค
นะครับทีนี้อันนี้คือตัวเริ่มต้น
ใช่ครับ
แล้วถัดจากตัว mono ที่เป็นตัวเริ่มต้นตัวต่อไปเป็นตัวไหนครับ
ก็คือเป็นซีรีส์ 2.0 เหมือนเดิมลูกสูบโช้ค 46 ก็คือจะ mono จะ Queen Series หรือจะ
ครับ
sub tank เนี่ยบอกเลยว่าลูกสูบโช้คมันเหมือนกัน
เรียกง่ายๆว่าตัวกระบอกโช้คตัวแกนโช้คลูกสูบเท่ากัน
ภายในเหมือนกัน
แล้วมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันที่ฟังก์ชันภายนอกจะมีตัว sub tank แยก ช่วยระบายความร้อนระบบโช้คเจ้าของรถสามารถไปปรับนุ่มแข็งเองได้8ระดับ
ครับ
อย่าง sub tank หน้าหลังราคาคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณ 34,000
ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยคือด้วยความที่ผมก็เคยติดตั้งลูกค้ามาเนาะมันก็จะมีน้ำมันที่เพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่หลักการทำงาน sub tank ง่ายๆคือระบายความร้อนระบบโช้คใช่ครับ
ครับ แล้วก็มีน้ำมันโฟได้มากขึ้น
ใช่ก็เหมือนแบบระบายความร้อนดีขึ้น
ครับ
การเปลี่ยนแปลงต่ออุณหภูมิก็น้อยลงประมาณนั้นนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับค่าบัม
ใช่ครับ
นะครับตัวต่อไปตัวนี้ตัว Queen Series
บอกเลยนะว่าฮิตมากในสายซิ่งมันหล่อเรื่องของเรื่องอ่ะ
ครับ มันมีสปริงมันสามารถสไลด์กระบอกได้
ก็บอกได้แล้วก็ปรับ
นะครับ
rebound ได้16ระดับ แล้วก็ที่สำคัญคือหล่อราคาคร่าวๆเถิดหน้า Queen หลัง sub tank ก็อยู่ประมาณ 40,000 ต้นๆอยู่ประมาณ 41,000 42,000 ประมาณนี้ครับผม
40,000 ต้นๆครับตัวนี้ก็อยู่ 40,000 ต้นๆแต่ตัวนี้เนี่ยข้อดีที่เพิ่มเติมมาคือได้สปริงด้วย
ใช่
อันนี้ถ้ารวมสปริงก็อยู่ 40,000 กว่าๆเหมือนกัน
ใช่ครับก็แล้วแต่ชอบดีไซน์แล้วกัน
ใช่ทีนี้ก็หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาว่า
คิว
ตัว sub tank มันมี2ลักษณะก็คือเป็นสายยาวแบบนี้กับ
ใช่
piggyback ในกรณีที่เป็นข้างหลังใช่ไหมทีนี้หลายคนอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันไหม
เอาบอกตรง เรื่อง feeling ไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันที่ดีไซน์
แค่นั้น
ต่างกันที่หน้าตาคือ piggyback มองจากหลังรถมี sub tank อยู่เท่แต่ข้อเสียคือปรับโคตรยาก
ครับ มันต้องก้มลงไปปรับ
ใช่แต่เนี้ยก็คือตอนนี้มันออกแบบการจับยึดมาให้ปรับง่ายมาอยู่ที่ท้ายรถเป็นหลักอะปรับง่ายเธอเป็นตัว
ครับ
sub tank สายยาว
บางคนจะบอกว่าสายยาวมีน้ำมันในสายมากขึ้นแต่มันนิดหน่อย
ใช่นิดหน่อยไม่เห็นผลไม่เห็นผลคือพูดง่ายว่า
ก็แตกต่างนิดหน่อย
feeling เหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างกันที่การจับยึด
ครับ
sub tank ดีกว่า
ลูกสูบของตัว piggyback ก็จะเท่ากันหมดเลย
ในซีรีส์ 2.0 เท่ากันหมดเลยลูกสูบหลักเหมือนกันหมดเลยครับผม
ครับ นะครับทีนี้พอเราจะ up ขึ้นไปอีกจากซีรีส์ 2.0 ก็จะเป็น 2.5 นะครับ
ใช่ครับ
2.5 เริ่มต้นที่ตัวไหนครับ
เป็น OEM 2.5 คือจะเป็นลูกสูบโช้คขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
60 มิล ถ้าถามว่า feeling โดยรวมสมมตินะ เราทำให้เก็บรอยต่อความนุ่มนวลเท่า 2.0 2.5 ในความเร็วสูงนิ่งกว่า
ครับ
ก็พี่จะดูจากคลิปเลโวบินเลโวลุยทุ่ง หรือที่เรารถไปลุยๆครับซีรีส์โช้คพวกนั้นก็จะเป็น 2.5 แหละคือ
ครับ
ในช่วงความเร็วสูงมันจะนิ่งกว่า
คือจริงๆผมเองก็ใช้มาแล้วทั้ง Vigo
เออพี่เอ็มใช้ 2.5 อยู่
ตอนนี้ Fortuner เราก็ใช้ 2.5 คือประเด็นเลยอ่ะในความเร็วต่ำอ่ะมันก็นิ่งแล้วก็นุ่มสามารถทำได้แล้วความเร็วสูงเนี่ยก็จะนิ่งขึ้นไปอีกแล้วที่สำคัญเลยถ้าเกิดในกรณีที่สายบิน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
สายโดดสายจ้ำ
สายลูด สายลูดอะไรเงี้ย
ช่วงจังหวะยุบอ่ะตัวนี้จะเก็บได้ดีกว่าเยอะ
นวลกว่า
แล้วไม่กระแทก
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติเป็น 2.0 ลงแรงๆบางทีด้วยความที่ตัวลูกสูบอาจจะเล็กกว่า
เล็กกว่าขาไฮใช่
มันก็ลงเต็มที่กว่าซึ่งตัวนี้จริงๆเขาก็จะมีแยกย่อยอีกก็คือมีทั้งทางเดียวมี 2 ทาง
ใช่ แล้วก็ two way
นี่อันนี้เป็น two way
อย่างอันนี้เป็นทางก็อยู่ประมาณ36,700
ทางเดียว
บาท
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ41,000 two way
นะครับ
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งหลายๆ คนอย่าสับสนนะครับ คือตัวนี้จะมีหน้าตา 2 แบบนะครับ แบบนี้คือสำหรับตัว standard ยกสูง
ใช่
อันนี้คือ standard โหลดนะครับ
มันคือโช้คแบบ
ใช่
แพลตฟอร์มเดียวกัน
แต่มันเหมือนกันเลยคือกระบอกเท่ากันลูกสูบเท่ากันแกนเท่ากัน แต่แค่ว่าหน้าตาการออกแบบ
สีสัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
บางคนพอดูรูปมาเพราะปกติรูปโปรโมทอ่ะเขาจะใช้ตัว OM 25เป็นตัวนี้
ใช่
พอเราเอาตัวนี้มาใส่ให้ลูกค้าบอกไม่ใช่
ไม่เหมือนอีกแล้วใช่
ใช่กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็มีตัวปรับก็จะมีตัวปรับตัวนี้
rebound ใช่
อันนี้ปรับ rebound แล้วก็อันนี้ปรับค่า bump
bump ใครที่เป็นสายโซนอยากปรับอะไรเงี้ยก็ไปปรับเล่นได้
ครับ
ส่วนรายละเอียดการปรับหลังไมค์เหมือนเดิม
อันนี้คือในส่วนของคู่หน้าสำหรับตัว
ใช่ครับ ใช่
2.5 อันนี้คือคู่หลังของ 2.5 ครับ
ใช่ ก็คู่หลังก็จะมี 2.5 ก็เหมือนเดิมคือมันได้เหมือนที่พี่เอ็มบอกในจังหวะความเร็วสูงลูดโดดสะพานอะไรมันได้นิ่งกว่า
ครับ
2.0
ใช่นะครับ
ใช่
ตัวโช้คก็มี 2 รูปแบบเหมือนกันคือเป็นแบบ sub tank สายธรรมดาแล้วก็เป็นแบบ piggyback เหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับ ทีนี้ตัวท็อปอันนี้ตัวท็อปเลย
ตัวท็อปบายพาส อันนี้อยู่ในรถแข่งรถบินบินเรานี่ใส่ชุดนี้หมดเลย
ถูกต้องหรือว่าใครที่แบบงบเหลือๆเหมือนอย่างฟอร์ดที่เรารีวิวไปใส่
ใช่ครับ
sub tank หน้าหลังครับ
แล้วก็บายพาสหน้าหลังด้วย
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นบายพาสด้วย
ข้างหลังก็บายพาสที่พีเอ็มรีวิวคันก่อนนะโคตรหล่อเลย
เหลือจัดโคตรเหลือนะครับ
ของแท้
อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่
อย่างถ้าเป็นตัวรถกระบะเนาะ3หลอดจะอยู่ประมาณ 43,500 ครับแล้วถ้าเกิดเป็นในรถ
ครับ
Fortuner แต่อันนี้เป็นโฉมเก่าถ้าเป็นโฉมใหม่จะกระบอกเป็นมิเนียมแล้ว
อ๋อ
จะอยู่ประมาณ 48,000 ครับ
ก็คือแพงกว่าเพราะกระบอกเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักก็เบากว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่หน้าตาของ Fortuner จะเป็นอย่างนี้ หรือว่าเป็นพวกรถ
ใช่ครับใช่ครับ
SUV หลายๆรุ่นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องเก็บตัวแกนเนี่ยให้มันเข้าไปใกล้มากที่สุด
ใช่
แต่ถ้ากระบะเนี่ยโล่งๆข้างหลังเขาจะใส่แบบนี้ได้นะครับอันนี้คือตัวท็อปแล้วณปัจจุบันนะครับทีนี้หลายๆคนก็คงอยากรู้ว่าแล้วบายพาสมันดียังไงดีกว่าตัว
ใช่ ใช่ครับ
2.5 ไหม
จะบอกพี่เอว่าไง อย่างระบบบายพาสอะถ้าเปรียบถึงรถเดิมในตลาดเนาะ Raptor เป็นโช้คบายพาส
ถูกต้อง
แต่ Raptor นุ่มแต่บินได้ ก็มันคือคอนเซปต์ของโช้คบายพาสที่โจปอยพูดอะ
อ๋อ
คำว่านุ่มๆแต่บินได้อธิบายแบบง่ายๆ เร็วๆคร่าวๆเนาะ
ครับ
คือมันมีหลอดแบ่งช่วงการทำงานของโช้คอย่างหลอดสั้นเนี่ยเป็นจังหวะยุบเริ่มต้น แล้วเรามาสามารถปรับให้จังหวะยุบเริ่มต้นเนี่ยนุ่มๆได้ แต่ถ้านุ่มปุ๊บมันก็จะนุ่มไปทั้งย่านเลย
ถ้าเป็นปกติ
ใช่แต่มันก็จะมีหลอดแบ่งช่วงการทำงานจังหวะยุบสุดท้าย
ครับ
ให้จังหวะที่2แข็งขึ้นแต่พอจังหวะยุบลึกๆเหมือนเราลุ่นหลุมโดดสะพานก็จะแข็งขึ้น
ครับ
แต่ที่สำคัญมันมีจังหวะสุดท้ายเนี่ยช่วงที่ไม่มีหลอดเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเขาเรียกว่าจังหวะ bump stop คือในโช้คธรรมดาไม่มีแต่โช้คบายพาสมันจะมีจังหวะ bump stop ก็คือเราสามารถเซตโช้คบายพาสให้เก็บรอยต่อนุ่มๆขับนวลๆได้
ครับ
แต่จังหวะโดดสะพานบินลงมาแล้วอยู่ได้เพราะ
ก็คือพอลงปุ๊บมีตัว bump stop อยู่ด้านในช่วยอีก
ใช่ใช่ครับแล้วคือมันก็จะมีหลอดแยกปรับ bump rebound เนาะอย่าง
ครับ
Fortuner อ่ะมันมี2หลอดก็จริงแต่มันไม่ใช่แบบ two way
ครับ
อย่าง two way อ่ะคือมันปรับทั้งย่านอันนี้ปรับเฉพาะช่วงเริ่มต้นแล้วมันก็มีจังหวะ bump stop เหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหคือมันละเอียดมากอ่ะเอาจริงผมเคยขายแล้วก็เคยเซ็ตต้องบอกเลยว่าตัวนี้เซ็ตยาก
ใช่ ใช่
คือใช้เวลาเซ็ตนานมากจนกว่าเราจะหาเจอจุดของมัน
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้เราก็อาจจะใช้กับรถคันอื่นได้แต่จริงๆต้องบอกว่าใช้ไม่ได้ทุกคันนะ
จริง
รถเข้ามาเนี่ยยี่ห้อเดียวกันป้ายแดงเหมือนกันทำทุกอย่างกันล้อยางเหมือนกันสุดท้ายเซ็ตไม่เหมือนกันนะ
ใช่มัน
เพราะว่ามันแล้วแต่ feeling ของรถแต่ละคันที่ประกอบมา
ใช่แล้วแต่พฤติกรรมการขับความชอบ feeling รถแต่ละคันของผมว่าโช้คบายพาสเป็นอะไรที่เราชำนาญมากตั้งแต่คลิปเลโวลุยทุ่งตั้งแต่กี่ปีแล้วอะ 4-5 ปีแล้วอะคือเราทำตลาดบายพาสเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้อย่างงานล่าสุดที่เราไปแข่งเอเชียคอร์สนะเนาะ
ครับ ใช่ ครับ
ได้ไปดูวิวัฒนาการของรถแข่งระดับอย่าใช้คำว่าระดับเอเชียมันคือระดับโลกพอรถแข่งมาทั่วเลยพี่เอ็มเชื่อไหมว่ารถแข่ง 90% เป็นโช้คบายพาส แล้ว
เรียกได้ง่ายๆว่าจริงๆแล้วโช้คตัวนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่สูงที่สุดณเวลานี้แล้ว
ล้ำเป็นระบบ mechanic ของโช้คอะ
ครับ
ถือว่าล้ำสุดแล้ว
นะก็จะเปลี่ยนไปอีกตามขนาดของตัวลูกสูบอีกเพราะว่าอันนี้
ใช่
2.5 นะ
อันนี้60 มิล
มันก็จะมี 3.0 อีก
ใช่จริงๆในตลาดโลกโดดไปเป็น
ครับ
3.0 แล้วนะ
ใช่เพราะ Profender เองก็จะมีซีรีส์
ใช่ครับ
3.0 ทำที่ขายต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ แต่บ้านเราคืออย่างรถกระบะไซส์บ้านเรา
นะครับ
2.5 ถือว่าตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะแล้วครับผมใช่
นะครับโอเควันนี้ก็ถือว่าครบครันสำหรับตัวโช้คนะครับ
ค่ะใครอยากจะได้โช้ค Profender เนี่ยราคาคร่าวๆประมาณนี้
ถูกต้องก็เป็นการอัปเดตนะครับในโฉมของปัจจุบันและก็ราคาปัจจุบัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ทุกอย่างเป็นปัจจุบันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอู่ที่เป็นอู่ใหม่
ใช่
ราคาโช้คราคาใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจโช้คนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆถ้าโช้คพอยต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้เป็นว่าไง
ใช่ครับผม ไม่กล้าพูดอย่างนั้นเอางี้ว่าในมุมมองเป็นเนาะในมุมมองส่วนตัวในเรื่องโช้ค Profender เรามั่นใจว่าเราเป็นศูนย์ติดตั้ง
ครับ
service แล้วก็ปรับเซตจบในที่เรา จากนิยามเดิมอู่เล็กที่เรียกว่าบ้านโช้คที่คุณออกแบบได้อันนี้มันไม่ใช่คำพูดที่ดูสวยหรูเหลือเกินจริงเพราะว่าเราเปิดมาเข้าปีที่7เนี่ยจะครบ7ปีแล้วเนาะเราทำมาอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดและยิ่งอย่างในรถแข่งอ่ะปาเซตมาก่อนหน้านี้เป็น10ปีครับผมใช่ตอนใหม่ๆอาถามพี่เอ็มคนก็แบบโจมตีโช้คไปว่าเซตทำไมโช้คต้องเซตอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้คนทำตามเพียบเลย
ครับ ครับ จากผมเข้ามาแรกๆนะวันหนึ่งมีรถมา3คัน
ใช่
2คัน3 คัน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้วันละกี่คัน พูดไม่ได้เดี๋ยวสรรพากรเข้า
ก็20 บวกดีกว่าก็เลยบอกก็เลยจะรบกวนนิดนึงใครที่จะมาทำโช้คที่เราตอนนี้อยากให้นัดคิวก่อน ID Line @shockpoint ครับผม
โอเคแล้วถ้าสำหรับใครจะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมหรือว่าข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Shock Point เนี่ยสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ก็ Facebook Shock Point YouTube Shock Point แล้วก็ต่อ Shock Point ต่อ Shock Point มีแล้ว
โอเคก็สามารถเข้ามาติดตาม Shock Point ได้ใครอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามที่ Shock Point ก็ได้หรือว่าทิ้งไว้ในคอมเมนต์นี้ก็ได้
ได้ครับ
นะครับวันนี้เราก็พามาชมอู่ใหม่ของ Shock Point นะครับต้องเรียกว่าอาณาจักร Shock Point แล้วกัน
อู่เล็กๆที่เรียกว่าบ้านเหมือนเดิมเลย
มันไม่เล็กแล้วนะครับโอเคก็วันนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเบนซ์ลากันไปก่อน
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ